สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆนำกัน
สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า
ส้มตำ
กับขนมจีนจ้าพี่น้องกับข้าวปุ้นกับทอดปลาหมึกจ้าพี่น้องหมึกกระตอยจ้า
บางคนเพิ่นก็เอิ้นหมึกกล้วยเนาะ
จ้ะนี่กล้วยหน่อย
กล้วยน้อยจ้ะพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องจ้าใส่บ่แม่
ใช่แล้วเนาะใช่แล้วนะ
เล็กน้อยมาจ้าพี่น้องจ้า
ขนมจีนขนมจีนสดจ้ะเห็นบ่
จ้ะแป้งสด
มักก็กินได้อยู่จ้ะแต่ว่ามักกินสดอืมอืมน่าเอาน้ำปลามาให้อีกนะ
หน่อยบ่
อืมขนมจีนซอยจุ
กินน้ำกับหอมแดงคุยกัน
อันนี้ก็เป็นแบบ
เก็บบัตรจ้ะหอม ยังไง
พี่น้องส้มตำโลน
บ่มีผักจ้ะ
อืมแม่ว่าใส่น้ำปลาทั่วเนาะ
<coughs> ไอละ อืม <coughs> อืม รถหยังเนาะบาด อืม ไปอ่ะ รถไกลหน้าบ้านพี่น้องจ้ะ
รถหยัง
รถมาซื้อน้ำมันเก่าจ้ะพี่น้อง
อืมเนาะอืม แล้วก็ว่ารถไก่แล้วบอกว่ารถหยัง พี่น้องเพิ่นก็ได้ยินคือกันอยู่ หยอกแม่เจี๊ยบ
อุ้ยมีปูพร้อม
เพิ่มเนาะ
จังหวะย่านชิมชิมคำหน่อยๆก่อน อืม เค็มไหมจ้ะ
เห็นมันมันปวดจริง
ต้นบักหุ่งคือน้อยๆก็หลอกขี้แลดีจังเลย
ยากจังเจี๊ยบ ใช่ปะ รับผู้ชมตำมะกอ ตำมะกอกินกับบันข้าวปุ้นพี่น้อง ขนมจีน ผู้บ้านก็เอิ้นขนมปุ้นข้าวปุ้นคือกัน
ข้าวปุ้นขนมจีนขนมเส้น สามชื่อ
แม่น
ตำใส่พริกแห้งเผ็ดแห้ง
จัดจานเนาะ อันนี้ป่ะ อืมพี่น้องเอ้ย อยากกินจัดจานป่ะ จ้าสมใจ
อืมเหงื่อออกเลยเผ็ด บ่อยสุดๆมา
ให้เผ็ดให้ทนดื่ม อ๋อ ให้กล้อมกันไหมอ่ะ อืมมาพอดีจ้ะ อืม
อืม
แม่กินก่อน
ขอบคุณจ้ะ โอ้ย เสียบก็เสียบเผ็ดก็เผ็ดพี่น้องจ้า โอ้ย ยังไงพี่
แบบ
เสียบเผ็ดก็เผ็ด ปลาหมึกเก็บเผ็ด อืม
เผ็ดพี่น้อง กินบ่หมดดอกจ้ายังหน่อยหนึ่งแซ่บแซ่บ ไม่เจี๊ยบกับซีบ่ไหวล่ะแต่แล้วก็แซ่บจะกินจัดจ้านแม่จ้าตาสว่าง
นั่นจ้ะ
สวงว่าเลย หิวส้มจ้า กับขนมจีน เลยกินตัวส้มตำซะบ้าป่ะ
เจ็บ โอ้เสียบไงจังเลยจ้ะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel มาเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบด้วยจ้าพี่น้องจ้าฝากช่อง แม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า
จ้าจบ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้จ้าพี่น้องจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอขอบคุณหลายๆจ้า
ไม่เสมอจ้าพี่น้อง ขอบคุณจ้า